ครับวันนี้มารายงานสถานการณ์พายุ คัลแมกีนะครับ หลังจากที่อิทธิพลของพายุนะครับคัลแมกีนะครับได้ปกคลุม ในประเทศไทยนะครับเข้ามาถึงประเทศไทยในวันที่ 7 8 9 นะครับวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับผมก็มารายงานสถานการณ์ พายุในพื้นที่อำเภอภูสิงห์นะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี้เขื่อนห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับก็เป็นเขื่อนที่ รับน้ำนะครับเป็นเขื่อนที่รับน้ำมาจาก เทือกเขาพนมดงรักนะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับว่า หลังจากการเข้ามาของพายุคัลแมกีแล้วเป็นยังไงนะครับ สภาพอากาศวันนี้ทั้งวันนะครับก็เป็นสภาพอากาศครึ้ม นะครับมีฝนลงมาตลอดทั้งวัน นะครับในพื้นที่บริเวณ เทือกเขาพนมดงรักนะครับก็มีฝนตกหนักสลับเบานะครับ ฝนตกหนักสลับเบาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อันนี้คือสถานการณ์บริเวณสันเขื่อน นะครับบริเวณสปินเวย์ อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชูนะครับก็ น้ำล้นสปินเวย์นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ล้นขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับนี่คือ บริเวณเขื่อนห้วยติ๊กชูนะครับก็ ถือว่ายังรับน้ำได้อีกนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับหลังจากช่วงนี้แล้วปริมาณน้ำฝนจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้ครับหลังจาก น้ำล้นสปินเวย์แล้วก็จะส่ง ลงไปเรื่อยๆนะฮะส่งไปตามคลองส่งน้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนู้นนะครับ ลักษณะของการส่งน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู นะครับก็ถือว่า ยังมีพื้นที่ สำหรับ รอรับน้ำรองรับน้ำได้อีก พอสมควรนะครับ รองรับน้ำได้อีกพอสมควรนี่นะฮะเราก็ ส่งน้ำไปตามคลองส่งน้ำแบบนี้นะครับ ก็ส่งลงไปในพื้นที่ ตำบลห้วยติ๊กชูตำบลตะเคียนรามตำบลละลมนะครับ แล้วก็ลงไปขุขัน นะครับปรางกูตามลำดับนะครับก็ วันนี้ฝนตก เรื่อยๆนะครับ ตกหนักสลับเบาแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับพายุคัลแมกีนะครับก็ ถือว่ายังสามารถ รองรับปริมาณน้ำฝนได้อีกพอสมควรนะครับ ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับสำหรับพื้นที่ อำเภอภูสิงห์ซึ่งถือว่า เป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่ ยังรองรับน้ำได้ดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ พยากรณ์สภาพอากาศว่าพายุคัลแมกีนะครับจะ ตกในพื้นที่บ้านเราในห้วง วันที่ 7 8 9 อันนี้ วันที่ 7 นะครับวันแรกก็ยังรองรับสถานการณ์ปริมาณน้ำได้อยู่นะครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็การพยากรณ์อากาศแล้วก็การเข้ามาของพายุที่ จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ครับก็ ให้ดูบรรยากาศไปนะครับฝนก็ ตกลงมานะครับ ปรอยๆ นะครับฝนตกมาปรอยๆสำหรับสถานการณ์พายุคัลแมกีนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องชื่นชมนะครับว่า กรมอุตุนิยมวิทยารวมทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็ได้ส่งเมสเสจนะครับ ส่ง SMS มาแจ้งเตือนให้กับเกษตรกรพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ อุบลราชธานีศรีสะเกษนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ตลอดจน พื้นที่ต่างๆนะครับที่มีโอกาสได้รับอิทธิพลของพายุคัลแมกี ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้รับเมสเสจแจ้งเตือน นะครับให้ป้องกันสถานการณ์เรื่องน้ำท่วมและก็ดินโคลนถล่มแต่ณขณะนี้นะครับฝนในจังหวัดศรีสะเกษก็ ยังไม่ตกมากเท่าใดนะครับก็เป็นลักษณะตกปรอยๆแบบนี้แต่ว่า น่าจะตกทั้งวันแต่ไม่หนักนะฮะก็มีหนักสลับเบานะครับเราก็ มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่เวลาตีหนึ่ง นะครับจนกระทั่งวันนี้ก็ ยังไม่ได้ลดลงนะฮะแต่ว่าเป็นลักษณะการ ตกหนักสลับเบานะฮะก็รอดูว่าหลังจากนี้จะตกมากน้อยขนาดไหน วันนี้ก็รายงานสภาพอากาศเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ